เขาซื้อเขาซื้อทรานส์ฟอร์มไป แต่แต่ต้นทุนยังสูงอยู่เลยก็คือยังหว่านปุ๋ยเยอะฉีดยาเยอะ
อืม ไม่เขากลัวไม่ได้ไง
ค่ะอันอันนั้นน่ะก็อย่างที่อาบอกบางคนกลัวไม่ได้ก็คือซื้อไปแล้วเราก็เลยมาดูเอ๊ะอย่างนี้เท่ากับว่าเอาทรานส์ฟอร์มไปแล้วเพิ่มต้นทุนเพราะราคาทรานส์ฟอร์มสูง
สูง
ชุดว่าสองพันกว่า แต่ว่าพอ
เราไม่ต้องคิดว่าสองพันกว่าถ้าเราคิดว่าเราเอามาลงทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเราตีไปเลยว่าสามพัน
อืม ค่ะแต่แต่มา
เราต้องบวกไปว่า ต้องต้องสามพันไปเลยถึงเราจะซื้อมา
ค่ะ อืม
ในราคาที่ไม่ถึง
ในราคาพิพิเศษ
แต่เราก็ต้อง อ่า
ค่ะ
อืมแต่เราต้องคิดทางเนี้ย
ก็คือตีตีเป็นที่ราคาชุดชุดละสามพันไปเลยเป็นต้นทุนแท้เลย
คิดว่าให้เป็นต้นทุนของเรา อ่าอ่าต้นทุนแท้
สามพันสามแล้วก็แต่แนว R นี่ก็คือ R มาแล้ว R จะมีแบบประยุกต์การใช้ไงที่สังเกตก็คือหนึ่ง R บอกว่าใช้แล้วหนึ่ง คือยิ่งใช้คือการหว่านปุ๋ยจากที่เคยสองสามเดือนรอบเดียว แล้วก็เอ่อยาฆ่าแมลงเหมือนว่าไม่เหมือนประหยัดเลยเชื้อราด้วย
ใช่
เพราะว่าอาบอกว่าใช้พอหว่านปุ๋ยน้อยลงปุ๊บฉีดทรานส์ฟอร์มปุ๊บ พอเวลาเอ่อเกิดอากาศที่แปรปรวนหรือปัญหาโรคมามันจะไม่ค่อยมี
แล้วแล้วที่อาบอกว่าเวลาปั่นนานี่มันจะเป็นยังไงนะอาปั่น
อืม
ต้องปั่นง่ายดินไม่แข็งอืม
ปั่นง่าย
อ๋อ
ดินไม่แข็ง
ครับ อาปั่นเองมาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ก็คือ
ใช่ก็เริ่มตั้งแต่มีซื้อรถมาก็ปั่นเอง
อืม
ครับ
ก็คือประมาณประมาณกี่ฤดูอารู้สึกว่าพอใช้ทรานส์ฟอร์มไปแล้วเริ่มแบบเอ้ยแบบดินเริ่มหยุ่นปั่นง่าย
ลงมาทำเอง ไม่ ตอนนั้นเรายังไม่มีไงพอเราเริ่มมีเราลงไปสัมผัสเองแต่ที่บอกให้เช็ดรองถอดรองเท้าแล้วเยี่ยม
อืม อืม
ที่บอกให้ผมลอง
เลยว่ามันเป็นยังไง
อ๋อใช่ใช่ที่อาเคยบอกตอน
ลงไป
เราทำเราต้องลอง
นั้น ค่ะ
เราก็ต้องเดินย่ำดูว่าเออมันก็นิ่มดีอะไรเงี้ยดินมันก็ดีขึ้นฟูขึ้นดินไม่แน่นไม่เหนียวไง
อืม
ถ้าดินแน่น มันไม่มีฟองอากาศข้าวมันก็ไม่ดี
อันนี้คือใช้ประกอบกับเพิ่มอินทรีย์วัตถุใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
แล้วเราก็ ส่วนมากเอาไม่เอาไม่ไม่มีสารเคมีนะ เราเราทำเองอะ ยาฆ่าแมลงเราทำเองไงมันก็จะมีไอ้ อะไรนะ อี เอ็ม เหรอ
บีเอ็ม
อ่าอยู่ในนายตลอดอยู่แล้วไงมันก็มีเชื้อของมันอยู่นั้นตลอด
ค่ะ อืมค่ะ
พอเราน้ำเข้าประมาณอาทิตย์นึงฟางก็เริ่มจะเน่าละ เน่าไวกว่า ธรรมชาติมันทำมันมันมันช่วยลดช่วยสลายได้ไง อาก็ว่าดินดินเริ่มดีขึ้น ทุกแปลงอาดีขึ้นหมดนะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แปลงนี้แปลงเดียวที่ดี
คือที่ใช้
อย่างแปลงนี้เมื่อก่อนข้างล่างข้างล่างแย่ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนกันหมดเลยเสมอกันหมด
ค่ะใช่ ค่ะก็เสมอตอนนั้นมาแรกๆ
อ่า
ครับ
ก็คือเหมือนข้าวจะโตไม่เสมอมันจะมีบางหย่อมที่ว่าเตี้ยแต้
ใช่ อืมอืม
แต่อาใช้ต่อเนื่องมาตอนหลังเหมือนว่ามันมันเท่ากันหมดเลย
มันเท่ากันหมด
ค่ะโตเท่ากันหมดเลย ก็คือทุกแปลงอาใช้ทรานส์ฟอร์มหมดเลยแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันก็คือนาอาทุกแปลงดีหมดเลย
ดีเริ่มดีขึ้นหมด
แล้วก็คืออาก็ประหยัดต้นทุนหลายๆอย่างเลยณสถานการณ์ที่ว่าราคาข้าวแบบนี้แต่อาก็ยังยังเหลือกำไรแล้วก็คืนทุนด้วย
ก็อย่างนี้มันก็แค่เท่าไหร่แปดลูกเนี่ยสิบแปดไร่
อืม
เยอะไปไหมอาก็ว่าไม่เยอะนะอ่า
แปดไร่ใช้แปดลูกคือในในฤดูหนึ่ง
ใช่
ที่ที่อาทำรอบนี้รอบนี้เลย
รอบหนึ่งอะรอบรอบอ่าอ่า
อืม
อันไหนก็ไม่ดีเท่าเราหมักฟางหรอกน้องแหม่ม
ค่ะ
หมักฟางดีที่สุด
อืม
ไม่เผาแหละดีที่สุด เราจะได้กำเราจะได้มี ต้นทุนเราจะได้เหลือ ต้นทุนเราจะได้น้อย
ค่ะ
ทำลงทุนไปห้าร้อยอาจจะได้หกร้อยก็ยังดีมีมีกำไร
อืมค่ะ
เราต้องคิดถึงถึงช่วงนี้อย่างเดียว แต่อย่างรอบนี้ รอบนี้อาก็ยังคำนวณต้นทุนอยู่นะ ว่าเท่าไหร่ ต้องรอให้จบตรงนี้แหละเราจะดูว่าเท่าไหร่ เพราะปุ๋ยรอบนี้มันแค่สิบแปดไร่ ก็แค่แปดลูก แต่ไม่ ไม่ยูเรียไงยูเรียนี่มีซื้อมามั่งเสริมที่ไหนมัน มันไม่ค่อยดีก็เสริมไปปี
ค่ะ
ปีนะพูดเป็นปี
ค่ะ
ประมาณสองถึงสามลูกแค่นั้นแหละ แต่ไม่หมดไม่เคยหมดยังเหลือเหมือนเดิม
อืม
ถ้าไม่นั่นก็เราก็ไม่ใช้ไง
ค่ะ คือเข้าเข้าประมาณหกเจ็ดปีแล้ว คุ้มคุ้มค่าไหมคะอาที่ที่ใช้กับนาทุกแปลงของอาเลย
คุ้มสิน้องแหม่มเพราะว่าซื้อที เท่าไหร่นะ โหลหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
โหลหนึ่ง ก็อาใช้ปีหนึ่งอะ
อืมค่ะ
หมื่นหนึ่งหมื่นกว่าใช่ไหม
ค่ะ
อ่า บางทีก็หมดบางทีก็ไม่หมด ถ้าถ้าฤดูนาปีนี่
แล้วผล
สูตรหนึ่งอะ แล้วก็ลดลงมาเพราะว่ามันได้น้ำฝน
อ๋อค่ะ
ข้าวก็จะดีแล้วก็
อืม
ถ้ารอบแรกก็ ถ้าเราจะใช้ก็รอบหนึ่งหนึ่งบวกสองไปเลย
ค่ะ
รอบหลังก็สองไปเลยจบ
ค่ะแล้วแล้วผลผลิตที่ได้โดยรวมเนี่ยอาแบบเออเป็นที่น่าพอใจไหมคะที่ที่อาทำ
มันก็เหมือนเดิมอ่ะ
ค่ะ
ถ้าจะตันเหมือนเดิม
ได้ละตัน ก็เอออาก็ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะเพราะว่า <laughs> ใช้ตั้งแต่ทรานส์ฟอร์มช่วงที่
ใช้จนไม่รู้ว่าใช้มากี่ปีอ่ะ
ใช่ไม่รู้ว่าใช้มากี่ปีเพราะเริ่มต้นที่ทรานส์ฟอร์มออกมาใหม่ๆอาก็ตัดสินใจใช้เปิดใจจนปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่ก็ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทรานส์ฟอร์มเลยนะคะอันนี้
ใช่ ก็ใช้แล้วมันดีเราก็ต้องใช้ต่อ
ค่ะ